สวัสดีค่ะทุกคนตอนเช้า ในวันที่ฝนตก และฉันต้องไปทำงาน <laughs> ไม่คิดว่าร้านจะใจดีลงคิวให้ฉันแทบจะทุกวัน ที่ฉันบอกเขาว่าฉันว่าง คือนึกออกปะเวลาทำงานพวกเนี้ย บางทีอ่ะเขาจะให้ส่งตารางงานไว้ว่าแบบเดือนนี้คุณว่างวันไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีอ่ะเมื่อก่อนนะเราเปิดเราสมมติแบบอาทิตย์นึงเราว่างสามวันอะไรเงี้ยฉันก็บอกเขาว่างสามวัน บางทีงานมันก็ไม่ได้มีลงทั้งสามวันที่เราว่างนึกออกปะเขาก็ต้องเอาคนอื่นมาลงสลับกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ เดือนเนี้ยบอกว่างสองวันก็ได้สองวัน สุดจริง ไม่แน่ใจว่าไม่มีคนหรือยังไง แต่เหมือนเห็นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เขากลับมาให้คนทำเสิร์ฟข้างนอกสามคนเหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเขาให้คนทำข้างนอกสามคนใช่ไหม แล้วเขาก็เปลี่ยนเว้ยไปเป็นเหลือทำสองคน คือมันก็ทำไหวแหละ เพราะว่าตอนที่ฉันอยู่ร้านกับอีตู่อ่ะ มันหนัก งานมันหนักมาก เราก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออร้านนี้หนักเท่าไหร่ เพราะว่าร้านอีตู่มันหนักกว่า แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ พนักงานคนอื่นที่เขาแบบเขาเคยทำแบบเบาๆมาก่อนอะไรเงี้ย พอมาเจอหนักๆเขาก็ลาออกมาเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะอวดรองพื้นใหม่นะคะ ไม่ใช่รองพื้นพูดผิด คอนซีลเลอร์ แก จะอวดคอนซีลเลอร์ใหม่ นี่ฉันจะม้วนผม จะบอกว่าเมื่อกี้ใครเห็นโพสต์สีผมใหม่เราบ้าง ฉัน อ้าว อ้าว ม้วนผิด ม้วนผิด เดี๋ยว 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 ทำไงวะ <laughs> ฉันไปทำสีผมมาใช่ไหม แล้วช่างเขาก็ม้วนผมให้ฉันก็เห็นไหม เขาม้วนสวยๆอะ ม้วนแบบกระเดิดอย่างเงี้ย น่ารักดีอะ ฉันก็แบบอยากบ้าง ก็พยายามจะลองทำ เมื่อวานก็ลองทำไปทีนะ แต่ก็ไม่ไม่สวยเท่าให้ช่างทำ นี่ก็คือจะม้วนแค่แป๊บเดียว เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าวันนี้รถฝนตกแก ฝนตก แล้วช่วงนี้ Golden Week นะ ใคร ใครมาญี่ปุ่นช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคุณต้อง เอ่อ เที่ยวแบบแย่งกับคนญี่ปุ่นอะนึกออกปะเพราะคนญี่ปุ่นที่เขาลางานยาวๆก็มีไง หมายถึงแบบ จริงๆวันนี้มันเป็นวันทำงานนะ แต่บางคนเขาก็ลา เขาก็ลางานสามสิบ หนึ่ง สอง นึกออกปะแล้วเขาก็จะได้หยุดยาวไปเลยเป็นสิบวัน เพราะว่าวันที่สามมันก็เป็น มันยังเป็นวันหยุดอยู่ไง ฉันทำแค่ปลายๆพอ พูดถึงพอ <laughs> ม้วนปลายพอเดิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน มันแบบ เขาเรียกอะไร มันโดนผมมันตรงไหล่เราพอดีอะ แกฉันอยากได้ที่ม้วนผมของไดสัน <laughs> มีใครใช้บ้างวะ ดีไหม ที่ม้วนผมของไดสันที่มันเป็นลมเป่าๆอ่ะ ดีเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะช่วยให้ชีวิตเรา เร็วขึ้นไหมวะ ถ้าเราใช้ไดสัน แต่มันแพงมากเลยปะ แบบ คิดเป็นเราเห็นเขาขายกันแบบ ก็เจ็ด หกเจ็ดหมื่นเยนเหมือนกันนะ ใช่ไหม แต่ถ้ามันดีอะ เอาจริงนะ ถ้ามันดีอะ แล้วเราใช้บ่อยๆอะ มันก็คุ้มแหละ พอละ พอละดีไหม พอละดีกว่า เดี๋ยวข้างหลังของข้างหลังนี้ ข้างหน้าสวยแต่ว่าข้างหลังไม่ได้ทำ ขออนุญาตม้วนข้างหลัง วันนี้วันที่หนึ่ง อ๋อ ที่เอ๊ะ อ๋อ ที่ไทยเป็นวันหยุดนี่นา วันหยุดแรงงานใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครมาเปิดดูอีฉัน หรือว่ามีคนดูแล้วไม่ไม่พูดคุย ถ้าไม่มีคนดูแสดงว่า เอ๊ะ เช้าไปหรอวะ เก้า เก้าแปดเจ็ด เจ็ดโมง ไม่ทำงานกันก็ยังไม่ถึง ไปเร็วพาไปดู คอนซีลเลอร์ เข้าห้อง เก็บ จะบอกว่าที่เคยพูดไปนะคะ ในไลฟ์ไหนก็ไม่รู้ ที่เราบอกว่า คอนซีลเลอร์ฉันจะหมดแล้วอะไรเงี้ย ใครมีคอนซีลเลอร์อะไรดีๆแนะนำไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีใครแนะนำกูมาเลยค่ะ ไม่มีใครแนะนำอะไรฉันมาเลยนะจ๊ะ จุดนี้ I love I love my fan page ที่ไม่มีใครแนะนำอะไรเลย ฉันก็เลยไปเดินวันนั้นมีเวลาไปเดินเล่น ที่ ที่มาซึเขียว ไปเดินเล่นที่มาซึเขียว แล้วก็ไปเจอ คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะจ๊ะ ผมว่า นั่นก็คือ Spot Cover Foundation สวัสดีค่ะ คุณ Last Audit โอ้ยดีใจจังเลยมีเพื่อนมาคุยด้วยแล้ว เราไปเจอตัวนี้มาค่ะ ของ Shiseido จริงๆแล้วเนี่ย product ตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่ามันเป็น product ที่ทำมานานแล้วมันมีมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวยอดฮิต เราไปซื้อมาจากที่มาสึเคียว แล้วเราก็ไปลองจิ้มจิ้มมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะซื้อสีไหนดีที่มันเหมาะกับเรา คือมันมีตระกูลที่เป็นสีขึ้นต้นด้วยตัว S นะคะ กับตัว H นะคะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนตัว S เนี่ยมันจะ เขาเรียกเขาเขียนว่ามันจะ แผ่แบบ โนบาสึแบบมันกระจายตัวออกได้มากกว่า แต่ว่าตัว H เนี่ยมันจะแบบ cover ได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบไปยืนตามอยู่นั่น ไปยืนปาดอยู่นั่นแหละไม่รู้จะเอาสีไหนดีอะไรเงี้ย ก็โมโหก็เลยเอามามาสองสีเลยนะคะ แล้วก็สองแบบด้วย อ่า อันนี้จะเป็นเป็นตัว S นะคะ เป็นตัว S ฉันทุกคนก็รู้ฉันสายตาไม่ดี S หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ อันนี้ สีจะเข้ม ส่วนอันนี้เป็น H H อะไรวะ S ใส่แว่นตัดมองไม่เห็นจริงๆนะ ตัวเล็กมากฉันอ่านไม่เห็นเลย เอ่ออันนี้เป็น H หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้เป็น H หนึ่งร้อยซึ่งสีจะขาวกว่า แล้วผลจากการที่ลองใช้คือเราลองใช้มาพักนึงแล้ว ปรากฏว่าตระกูล S คือดีจริงๆ เราชอบเราชอบการแบบ เราชอบการการปาดง่ายของตัว S มาก แล้วพอเราใช้ไปนะ คือ มันทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็เรามีมีกระใช่ไหมคะ มันก็ปิด ค่อนข้างดีเลยแหละ พอๆกับ พอๆกับรองพื้นตัว พอๆกับรองพื้นตัวนี้เลยอะ ตัว full coverage ของ Revlon ดีเหมือนกัน แต่หนักหน้าอยู่นะ ทีนี้เราอะก็เลย เดี๋ยวฉันลงกันแดดก่อน หลังๆมานะ ตั้งแต่เราใช้ไอตัวชิเซโดเนี้ย บางทีอะเราลงแค่คอนซีลเลอร์ แล้วเราก็ลง ไอ้นี่นิดเดียวเองนะ เราลง เราลง cushion นิดเดียว ลง cushion นิดเดียวอะแล้วก็แบบออกจากบ้านได้เลย เออ คือแบบ พอแล้วรู้สึกแบบว่าพอแล้ว เพราะว่าถ้าลงบางทีถ้าลงรองพื้นไปอีกมันหนักหนาหน้าเกินไปเว้ย ก็เลยแบบไม่ได้ลงเยอะเพราะว่า ส่วนตัวก็รู้สึกว่าตัว coverage ตัวเนี้ย ตัวชิเซโดอันเนี้ยก็ค่อนข้างหนา อืม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไม่ต้องลงรองพื้นอีกเยอะก็ก็พอก็ได้ เดี๋ยวจะลงให้ดู แล้วเราอะเอามาสองสีใช่ไหม คือสีสีเข้มอะมันก็เข้มจริงๆนะแก จนฉันก็บางทีฉันก็แอบรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันซื้อมาเข้มเกินกว่าสีหน้าตัวเองหรือเปล่า แล้วดูมันก็เยอะอะพันร้อยเยนนะอันเนี้ย เมื่อไหร่กูจะใช้หมดก่อนเนี่ย ใช้หมดเมื่อไหร่ก่อน เห็นเห็นรอยกระใช่ไหม เราก็แบบ แปะเข้าไปอ่ะดิแบบ มันหายไปเลยนุ้ย มันดีมากตัวนี้จริง คือถ้าใช้แปรงถ้าคนที่ลงรองพื้นด้วยแปรงนะมันก็จะแบบว่าหายขับหายไปเลยแต่ว่าเราอะ เอาไอ้นี่เป็นลงทับอีกทีนึงเขาเรียกอะไรวะ ตัวตบๆอะ ตัวพัฟอะ ดูดิหายไปเลยเห็นไหม แต่สีมันจะเข้มกว่าหน้าเรานิดนึงเห็นไหมเราอะก็เลย ลง อันเนี้ยแค่แบบ ปิดร่องรอยที่มันแบบว่าที่เราไม่พึงประสงค์เฉยๆนี่จะแบบแต่งหน้าเร็วๆให้ดูเลยนะเนี่ยเพราะเดี๋ยวฉันก็ต้องไปทำงาน แล้วเราก็เอาตัวสีอ่อนอะ เอาตัวสีอ่อนอะลงไปแบบเหมือนคล้ายๆไฮไลท์อะไรเงี้ย แทบจะลงแทบจะเป็นรองพื้นได้อยู่แล้ว แต่กระหายไปเลย หน้าเกลี้ยงเกลี้ยงเกลา แล้วเราก็เอาสีอ่อนนะ ลงตรงใต้ตา เนี่ยเนื้อมันจะแบบเนื้อมันจะไม่ไม่เท่าอันเมื่อกี้มันจะไม่เท่าตัว S ด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่เท่าเออเออถูกแล้วไม่เท่าตัว S มันก็จะขาวขึ้น นี่ขนาดว่าฉันก็เลือกสีที่แบบฉันก็ว่าเข้มแล้วนะ ช่วงเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราทำแบบนี้แทบทุกวันเลย <laughs> คือแบบ แต่งแค่นี้น้องฟ้าสวัสดีค่ะมาดูพี่ตำอันนี้ชิเซโดอันใหม่ ดีมากเลยใหม่ของเราเก่าแต่เก่ามานานแล้ว product เก่าแล้ว แต่มันใช้ดีเขาก็เลยยังมีอยู่ แล้วเราก็เอาแปรงเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรพับ เอาพับอัดอัดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าใต้ตาเนาะหลักสีแล้วเนี่ยมันก็แบบ มีร่องรอย บางทีแปรงมันก็เอาไม่อยู่ ดูดิเราแทบจะไม่ต้องลงรองพื้นแล้วอะ <laughs> คือมันแบบ ไม่ต้องลงแล้วก็ได้ปะรองพื้น <laughs> นี่ไม่ลงรองพื้นเลยนะ ไม่ต้องแล้วก็ได้ไหมอะรองพื้นไม่จำเป็นแล้วไหมจุดเนี้ย ดูดิ แล้วแบบเนียนเลยอะคือหน้าแบบเนียนแล้วกระฉันหายไปหมดแล้วฝ้าเฟอหมด everything <laughs> เนียนเลย <laughs> สวัสดีคุณหนิงจากอเมริกา อเมริกากี่โมงยามแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอนิดเดียวนะ อันนี้แบบ นิดจริงๆ เท่านี้ จุ่มเดียว เหมือนแบบจะเอาไว้เกลี่ยมันให้ให้มันแบบ ทวนทวนทั่วนิดนึง เพราะว่าตัวคอนซีลเลอร์บางทีมันก็ไม่ได้ เราไม่ได้ลงทั้งหน้าไง แต่สีมันค่อนข้างดีอ่ะ มันค่อนข้างใกล้เคียงกับผิวเรามากๆอยู่แล้วนะ ทุกคนมันดีมากเลยอะไปตำนะ หรือใครตำอยู่แล้วก็มาบอก ไม่รู้ว่าหาซื้อ ได้ง่ายๆหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ เอ๊ะ ฉันหรือหรือมันวางอยู่แต่ฉันไม่เคยสังเกตก็ไม่รู้นะ ของชิเซโดอันเนี้ย อันนี้คือที่เห็นเพราะแบบมันเขียนไว้เลยว่าแบบ ติดอันดับมายาวนานอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ กระเราหายไปเลยทุกคน ฝ้าเฟอร์ อยู่ไหนก่อน ฝ้าหายไปแล้ว ตรงนี้ รวย ทีนี้ก็ ลงคิ้ว คิ้วคิ้ว คิ้วคิ้ว ยังไม่ได้ไปต่อขนตาเลย แต่จองคิวไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปต่อ โอ๊ย ขอเมานิดนึง ก่อนที่จะรีบไป ขอเมานิดนึง เอ๊ะ ฉันขึ้นรถ ได้ละ ได้ละ เมื่อวานไปนัดเพื่อนแก๊งแม่บ้าน ชื่อชื่อกลุ่มเรามีกลุ่มนะ กลุ่มแม่บ้านประจำเดือน ก็คือเจอกันเดือนละครั้ง เพราะว่าแม่บ้านเนาะ แต่ว่าเราเป็นแม่บ้านที่แบบลูกโตแล้วนึกออกปะพอแม่บ้านลูกโตแล้วอ่ะ มันก็จะกลับไปทำงานก็จะย้อนวัยไง กลับไปทำงาน คือตอนที่ แก๊งแม่บ้านเนี้ย แล้วตอนที่เรามีลูกอ่ะ เมื่อก่อนก็จะนัดกันบ่อย เพราะว่ามีลูกเราก็จะแบบพาลูกไปเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอลูกโตเราก็ เปลี่ยนเรื่องคุย เราก็เริ่มกลับไปทำงาน หลายคนก็ไปทำงาน เพราะนั้นมันก็เวลามันก็จะแบบไม่ค่อยมี ก็เลยนัดกันว่าเอออย่างน้อยอ่ะ เราก็เจอกันเดือนละครั้งก็แล้วกันอะไรเงี้ย ก็เลยมันชื่อกลุ่มว่าประจำเดือน มีวงเล็บด้วยว่าเฮือกสุดท้าย เพราะว่าแต่ละคนก็หลักสี่หลักห้ากันทั้งนั้น แต่ก็จะมีแบบน้องๆใหม่ๆที่แบบว่าเฮ้ยหนูไปด้วยอะไรเงี้ยอ่ะมาสิจ๊ะกลัวอะไร ก็มา แล้วเมื่อวานเราก็ไปเจอกันนัดกันที่โยโกฮาม่า เจอกันก็กินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ ไปไหนกันต่อดีอะไรเงี้ยก็เดินช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งแล้วเราอะเห็นร้านร้านมันชื่อ Fruit Fruit Peak เห็นมานานแล้วอยู่ในสถานีโยโกฮาม่าเห็นมานานแล้วว่าคนเยอะมาก แล้วก็ ฉันก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ ขี้เกียจต่อคิวนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบต่อคิวแต่ว่าพอมีเพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบเออชวนเพื่อนไปต่อคิวซะหน่อยก็พากันไป เนียนกริบใช่ไหม เนียนกริบใช่เปล่า แล้ว เพื่อนก็แบบเออไปก็ได้อะไรเงี้ยก็มีเวลาไงเออไปก็ได้ก็ไป ก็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 คาดหวังแหละก็คาดหวังแหละว่ามันมันจะอร่อยคิดนะเพราะคนญี่ปุ่นบางทีนะเอาจริงแกเขาก็ ฉันไม่รู้อะบางทีมันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นกระแสว่าแบบเออร้านนี้อร่อยรีวิวดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าแบบ ฉันกินแล้ว ฉันว่ามันก็อร่อยไหมอร่อยแต่ไม่ถึงกับว่า คือวันนั้นอะพอกินเสร็จเมื่อวานเนี่ยถามเพื่อนเว้ย มาซ้ำไหมคะทุกคนวันหลังมาแถวนี้มากินอีกไหมทุกคนบอกไม่ <laughs> ไม่มี ไม่มีใครบอกว่าอย่ามากินอีกเลย คือมันอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยขนาดแบบ ว้าวอร่อยแบบอร่อยตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นไงอืมและอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานที่โมโหนะก็คือ พนักงานอะ แบบมันจัดคิวได้น่าเหยียบมากๆเลยคือเราไปกันหกคนใช่ป่ะ แล้ว พอต่อคิวไปจนถึงคิวเราอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่ามันมีโต๊ะว่างสำหรับสองคนอันนี้พนักงานบอกนะเขาบอกว่ามันมีโต๊ะว่างสำหรับสองคนเดี๋ยวขอเอาลูกค้าที่อยู่ด้านหลังไปก่อนได้ไหมคะไอเราก็นึกว่าเออก็แค่สองคนเนาะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกเออไม่เป็นไรค่ะแต่แกเขาไม่หยุดแค่นั้น เขาเอาเข้าไปทีละสองคนสองคนแต่เอาเข้าไปประมาณสี่ถึงห้า เซตอะ คือจากที่แบบยืนรอแถวเยอะๆอะกลายเป็นว่าคนข้างหลังเราอะได้เข้าไปหมดเลยแต่เราอะไม่ได้เข้าเริ่มโมโหแล้วเว้ยเพราะว่าหิวแล้วยืนรอคิวนานมากรอคิวเป็นชั่วโมงอะ ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วปะเกียมเหวี่ยงละคือหน้าเนอเริ่มไปละก็เริ่มแบบเดินไปดูแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบโต๊ะมันยังไงวะทำไมมันถึงไม่ถึงคิวเราสักทีอะไรเงี้ย พอเดินไปดูก็คือเหมือนแบบจริงๆอ่ะโต๊ะที่นั่งสำหรับหกคนได้อ่ะมันก็มีแต่นางดันเอาไอ้โต๊ะที่แบบคนสองคนไปลงอ่ะแล้วเราก็แบบอ้าวอีห่าอะไรวะแทนที่จะเอาโต๊ะใหญ่ให้เราก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบบอก บอกน้องที่ไปด้วยกันนะบอกว่าถ้าพนักงานมันมาถามอีกนะบอกมันไปเลยว่าไม่ให้ไม่ให้คนข้างหลังเราแล้วก็คือต่อให้มึงมีที่แค่สองคนอ่ะกูก็จะเอาเพื่อนกูสองคนไปนั่งก่อน <laughs> คือแบบเริ่มโมโหแล้วอ่ะเออ คือจนพี่ที่ไปด้วยกันบอกว่าเออถ้าเกิดว่าที่มันไม่มีอ่ะพี่กลับเลยก็ได้นะอะไรเงี้ยคือไม่กินแล้วก็ได้อารมณ์นั้นอ่ะมึงโมโหขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่า ลงลงอะไรก่อนดีวะ liner ละกัน liner นิดนึง แต่ว่าพอเขาเขาก็น่าจะรู้แหละว่าแบบเริ่มหน้าเนอร์เริ่มไม่ไหวแล้วพวกเราก็เริ่มเดินไปดูที่บ่อยขึ้นแล้วไงเริ่มเดินเริ่มไปดูหน้าร้านแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเอ๊ะมันไม่มีที่หรออะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะคะกำลังจัดโต๊ะให้เอาแล้วก็อ่ะจ้ะจ้ะ จัดโต๊ะให้พอสักพักหนึ่ง เรียกพวกเราเข้าไปนั่งเว้ย แต่โต๊ะที่เราได้นั่งอ่ะคือโต๊ะมันเป็นโต๊ะสำหรับสี่คนนึกออกไหมโต๊ะที่วางของอ่ะ มันเป็นโต๊ะสำหรับสี่คนแต่เขาอ่ะ เอาเก้าอี้ มาวางหกตัวแล้วให้นั่งทีนี้พอเราไปสั่งอาหารมาก็ตอนแรกมันไม่มีใช่ไหมเราก็แบบเออเออนั่งไปก่อนแต่เราเห็นแล้วแหละว่า โต๊ะที่มันนั่งได้หกคนอ่ะ มันกำลังจะว่าง เพราะว่าคนที่นั่งอยู่โต๊ะสำหรับหกคนอ่ะมันนั่งแค่สองคนแต่โต๊ะมันใหญ่มาก แล้วเขากินเสร็จแล้ว แล้วเขาก็กำลังจะลุก ฉันก็เลยบอกกับน้องที่มันนั่งเฝ้าโต๊ะอยู่คือเราต้องไปซื้อไปซื้ออาหารไง เขาบอกว่าเราก็บอกกับน้องบอกว่าถ้าเกิดอีโต๊ะเนี้ยมันลุกอ่ะไปบอกพนักงานเลยนะว่าเราขอย้ายมานั่งโต๊ะนี้เออ ปรากฏว่าไอ้น้องมันก็ไปบอกแหละแต่พนักงานอ่ะมันบอกว่า นั่งไปแล้วคือหมายถึงว่าเราอ่ะมีที่นั่งไปแล้วแล้วมันจะไม่ย้ายให้เราเว้ยเราก็แบบ คือแบบนี่ยืนเท้าตะเอวอ่ะคือไปเอาอาหารมาแล้วด้วยนะยืนเท้าตะเอวคือกูไม่นั่งอ่ะเออ คือแบบพร้อมเหวี่ยงมากเพราะว่าอาหารนะเราก็สั่งมาคนละเซตนึกออกปะแล้วถาดมันก็มาใหญ่แล้วราคามึงก็ไม่ใช่จะถูก <laughs> ราคามึงก็แพงแล้วกูก็แบบว่าก็ที่มันว่างอ่ะแล้วทำไมไม่ให้กูนั่งอ่ะแขกคนต่อไปถ้ามันมาไม่ถึงหกคนมึงให้มันนั่งที่กูก็ได้ปะก็สลับกันได้ปะยังไม่ทันได้เริ่มสตาร์ทกินเลยอะไรเงี้ยก็แบบหน้าเหวี่ยงแล้วอะกะว่าถ้าเขาไม่ไม่ ไม่ยอมอ่ะคือจะเรียกผู้จัดการเลยนะ <laughs> กะว่าจะเรียกผู้จัดการเลยว่าเป็นส้มติงอะไรหรอถึงให้กูนั่งตรงนั้นไม่ได้ <laughs> คือพร้อมเหวี่ยงมากเมื่อวาน แต่ก็ถือเป็นโชคดีที่เขาน่าจะไหวตัวทันแล้วรู้แล้วแหละว่าเราเริ่มโมโหกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้อะไรเงี้ยเพราะว่า ก็มากันตั้งหลายคนเนาะโมโหมากเลย ได้นั่งโต๊ะใหญ่ๆเออค่อยแบบหายใจโล่งคอหน่อย แล้ว พอ กิน ก็นั่นแหละค่ะ มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นคือแบบอ่ะสตรอเบอรี่หวานสตรอเบอรี่หวาน มาการองอ่ะอร่อย ไอเซตที่เราสั่งอะนะมันจะเป็นเซตแบบ tea set ใหญ่ๆแบบเอาไว้ Insta buy อะนึกออกปะเออแต่ไว้ถ่ายรูปลง ไอ จี อะไรเงี้ย แล้วก็บังคับด้วยนะว่าคนละหนึ่งเซตอะไรเงี้ย เออฉันก็เออกินสองพันสองเซตนั้น แล้วถาดข้างล่างฉันก็งงๆนิดนึงนะมันมันมีแฮมสดอะ แล้วห่อด้วยสตรอเบอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดเอาแฮมสดไปห่อสตรอเบอรี่เว้ย ก็ก็งงๆนิดนึงแหละ กินเข้าไปก็ อืม อืมสำหรับเราเราไม่เห็นความเชื่อมโยงนะ <laughs> ฉันไม่เห็นความเชื่อมโยงนะเออ ว่ามันมันเข้ากันเหรอวะอะไรเงี้ยเออไม่ get ไม่ get จริงๆโอ้ฉันเบื่อการปัดขนตามากเลย แกอาทิตย์หน้าฉันจะไปต่อขนตาละรำคาญวะ แต่งหน้าช้าดูดินั่งปัดอยู่เนี่ย ปัดตั้งหลายรอบ เอาไม่ลงแป้งเลย พอละ แล้วก็ลงแป้งอายไลเนอร์สีแดงใช่ไหมก็ไม่แดงนะ อันนี้จะเป็น สี น้ำตาลอ่าคาราเมลหรือไงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นสีคาราเมล มันก็จะออกแดงๆนิดนึง แต่ไม่แดงเยอะ แล้วก็เดี๋ยว ลงแป้งของอันนี้ อะไรนะ ศรีจันทร์ ศรีจันทร์ กลับไปไทยรอบที่แล้ว เห็นเขาแบบ อันนี้ก็ดีนะคะ ของไทยอะไรเงี้ย เห็นคนอื่นเขารีวิว ฉันก็แบบเออ อยากสนุนสนุนสนับสนับสนุนของคนไทยบ้างอะไรบ้าง ครั้งที่แล้วก็แบบมีเวลาน้อย ที่ไปงาน นิปปอนฮักคุ เวลามีไม่เยอะก็เลยรีบไง เข้าไปเดินในอะไรนะ บูธ บูธของที่ไทยอะ แล้วก็เจออันเนี้ย เวลาเลือกสีอะไรก็ไม่มี ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไหม พร้อมบวกใช่ พร้อมบวกมากจริงๆคุณหญิง คือไม่ไหวอะแล้วหน้าเมื่อวานนะ แต่ละคนคือหนึ่งรอนาน แล้วก็หิวด้วย อาจจะเป็นเพราะโมโหหิวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พร้อมฟาดมาก นี่เขาไปทำงานสองวันเลยพรุ่งนี้ด้วย แต่ว่า เดี๋ยวพอสามสี่ห้าอะไรเงี้ยสามสี่ห้าหกเป็นวันหยุดนะที่ญี่ปุ่นอะ สามสี่ห้าหกเป็นวันหยุดนะคะ ใครมาญี่ปุ่นช่วงนี้ก็คนเยอะนะบอกเลย แล้วแต่ว่าอากาศอะ อากาศอะก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่พรุ่งนี้มั้งอากาศก็ดีนะ คืออากาศไม่ดีแค่เมื่อวานกับวันเนี้ย อืม วิเราใช้สีม่วง แล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกชอบ กับมันขึ้นมา ตอนซื้อไม่รู้ ตอนซื้อก็คิดอยู่นะ เอ๊ะ มันจะได้เหรอวะ อะไรเงี้ย <laughs> มันจะได้เหรอวะ แต่ใช้ไปใช้มา เอ๊ะ มันก็ มันก็สวยดีนะ มันก็สวยดีนะแต่ผมตอนนี้ผมสีม่วงได้ไง แล้วเราก็เอาสีชมพู ปกตินี่แหละ แต่พนักงานแย่จริงนี่น่าใช่ แกต้องไปดูหน้าอีน้องสันเมื่อวานคือแบบ เกียมด่าหน้ามันอะ หน้าฉันก็ยืน ฉันยืนอะฉันไม่นั่งอะ <laughs> ฉันยืนแบบ กูจะนั่งตรงนี้อะไรเงี้ย พร้อม พร้อมบวกจริงๆ ที่แท้ทรู เพราะเราถือว่าฉันประนีประนอมกับเธอมาอยู่แล้วมีพี่คนหนึ่งที่ไปด้วยกันนะ ตอนเราก็ยืนบทกันอยู่หน้าร้านเนาะว่าทำไมมันจัดโต๊ะแบบนี้วะแทนที่จะเก็บโต๊ะใหญ่ไว้ให้พวกเรานั่ง แล้วก็แบบเอาเอาโต๊ะเล็กๆให้คนให้ลูกค้าสองคนไปลงก่อน แล้วพี่คนนั้นเขาพูดว่าอะไรบ้างเขาบอกว่า เขาก็มีความคิดแค่นั้นแหละมั้งคะคือถ้าเขามีความคิดที่ดีกว่านี้หรือฉลาดกว่านี้เขาคงไม่มาทำงานแบบนี้ <laughs> บูลลี่หรือเปล่า <laughs> แล้วนางก็ทำอยู่คนเดียวนะ คือแบบอีกใจหนึ่งกูก็สงสารแหละ แต่แต่แต่อีกใจหนึ่งก็แบบว่าหนูลูก <laughs> แทนที่แบบหนูจะเอาคนลงในอีกแบบหนึ่งเธอตัวตัวเขาเองอ่ะก็จะได้แบบทำงานให้มันน้อยลงแล้วก็ไม่โดนลูกค้าด่าด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดกันว่า อ๋อ พอจัด พอจัดลูกค้าลงแบบนี้สินะโต๊ะมันถึง <laughs> คนมันถึงต้องยืนรอนานตลอดเวลา แล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะ เราก็ไม่เข้าใจ อร่อยเหรอวะ มันมีหลายๆอย่างนะเธอที่แบบว่าบางคนเขาก็แบบโอ้โห อะไรเงี้ย แต่พอไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ รีวิวบางทีก็ นานาจิตตังเนาะ ใช้ ใช้ใช้เขาเรียกอะไรวะ ใช้วิจารณญาณ ในการ ในการอ่านรีวิว และในการไปตามตาม วันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองอย่าลืมนะคะ ไปเจอดิบ ที่งานไทยเฟส มีถุงวรรณภพนะ ถุงละพันหกเองอะโคตรถูกเลย แถมมีข้าวให้ตั้งสองกิโล มีมัสมั่นด้วย ฉันเห็นราคา ฉันจะแบบ เฮ้ย ถูกมาก <laughs> ถูกมากจริง มีข้าว มีมัสมั่น แล้วก็มีกระเป๋าให้ อันนี้ลิปของโอเปร่า สวยนะ อารมณ์แบบเหมือนลิปติ้นเลยอะ เนาะของโอเปร่าสวยเนาะสวยไหม ใช้จนแบบว่าทะลุทะลวงแล้วอะ รู้เรื่องแรงใช่น้อยหน้าแรงแต่จริงๆนะเอาจริงอะไรอะดูแล้วการ management คนอาจจะไม่ดี มีบริการส่ง ส่ง สองโลน่าจะอ๋อมีนะมีแต่ว่าตัวเองก็ต้องเสียค่าส่งเพิ่มอะคือแนะนำว่าจริงๆถ้ามางานอยู่แล้วอะ ซื้อแล้วหิ้วไปเลยก็จะดีกว่าไปแล้ว เอ้ยไม่ทันรถบัสแล้วอะ <laughs> ต้องไปรถบัสอีกเที่ยวหนึ่งละ ดูสีผม รวยไหม เนาะ ไปดีกว่า เมามอยเมามอยมาอวดให้ดูนะคะเปิดไฟอีกรอบนึงก่อน มาอวดให้ดูสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมา ว่าอันนี้นะคะ คือ คือเดี๋ยวนะ มันเห็นไหมวะ ดูไงวะเนี่ย มันชื่อว่า Spot Cover ของ Shiseido Spot Cover Foundation มันก็เป็น Foundation นี่หว่า เออ ถึงว่าสิฉันลงเป็นรองพื้นได้เลย Spot Cover Foundation มีสองสูตรนะคะ สูตรที่ขึ้นด้วยตัว S กับตัว H ใช้มาแล้วทั้งสองแบบ ส่วนตัวชอบที่ขึ้นต้นด้วยตัว S มากกว่า เพราะว่ารุ่นตัว S มันแบบ มันปาดได้ดีกว่าสำหรับผิวหน้าเรา เราเป็นคนผิวแห้ง รู้สึกว่ามันปาดแล้วมัน มันกระจายไปทั่วหน้า อันนี้คือเราใช้สองสีเลยนะ คือใช้ตัว H เนี่ย เอ่อ ตัว ตัว S สิ ตัว S ตัว S สิงคโปร์ ปิดตรงร่องรอยให้หมด แล้วก็ใช้ตัว H ที่สีอ่อนกว่าไว้ตรงใต้ตา แล้วพอแบบลงไปมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ปิดถึงขั้นดูดิ เห็นไหม มันก็เห็นนิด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 นึงไหมตรงนี้ตรงเนี้ย เพราะเรามีกระตรงนี้อยู่ มันก็เห็นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าดีนะคะ ราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนไม่แพงนะกระปุก ฉันว่าน่าจะใช้ได้นานอยู่ อันหนึ่ง ไปละทุกคนดูผมสีม่วงของเรา ไปละ บ๊ายบาย ทำงาน ทำงาน ทำงานที่เรารักกันเถอะมอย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 ฝนก็ตก ขี้เกียจชิบเป่งเลย <laughs> บ๊ายบาย